ไม่เลียนแบบใคร นอทกองสลากพลัสยันไม่ได้ก๊อปโลโก้ก้าวไกล วันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา น็อตพันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์ CEO กองสลากพลัส โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า หลังจากโดน Facebook ปิดไป 3 วันเต็ม ไม่คิดเลยว่าโพสต์แรกจะเป็นการโพสต์ถึงคุณรังสิมันต์โรม ผมเป็นคนที่ติดตามการเมืองมาพอสมควร ผมรู้จักพรรคก้าวไกลพอสมควร และมีคนในสังคมบอกว่าพรรคก้าวไกลคือฝั่งประชาธิปไตย ผมเองก็คิดเช่นนั้น ผมรู้จักคุณรังสิมันต์โรมมาตั้งแต่คุณรังสิมันต์ร่วมเคลื่อนไหวทางการเมือง และเคยฟังคุณรังสิมันต์อภิปรายที่ชัดๆ และติดตามอยู่พักหนึ่งคือกรณีโรฮิงญา ซึ่งผมชื่นชมคุณรังสิมันต์โรมในบทบาทนักเคลื่อนไหวทางการเมือง และในฐานะนักการเมืองฝ่ายค้าน เพราะมันคือสิ่งที่เกี่ยวพันกับชีวิตสังคม การทำธุรกิจ ก่อนอื่น ผมขอบคุณคุณรังสิมันต์โรมมากที่สนใจและกล่าวถึงตัวผม และพรรคที่ผมกำลังจัดตั้ง แต่วันนี้ผมขออนุญาตเข้าใจผิดคุณรังสิมันต์โรมนิดหนึ่ง เพราะผมคิดว่าคุณรังสิมันต์โรมตั้งใจดูถูกความคิดของผมและทีมงานประโยคที่ว่า มองว่าในเชิงการเมืองเรื่องบังเอิญเป็นเรื่องหายาก ผมขออนุญาตตีความประโยคด้านบนว่าคุณรังสิมันต์โรมมองว่าโลโก้พรรคที่ผมและทีมงานช่วยกันพัฒนาตั้งใจลอกโลโก้พรรคก้าวไกล ผมขออธิบายความจริงทางด้านผมดังนี้ พรรคเปลี่ยนถูกตั้งขึ้นจากความคิดที่ว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในสังคมให้ดีขึ้น สโลแกนพรรคเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่ออนาคต เกิดจากทีมงานในบริษัทเราช่วยกันคิด ส่วนเปลี่ยนได้ถ้ากล้าพอผมคิดเอง เมื่อเอามารวมกันเลยกลายเป็นพรรคเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่ออนาคต เปลี่ยนได้ถ้ากล้าพอ ทั้งผมและทีมงานไม่มีใครคิดถึงพรรคก้าวไกลหรืออนาคตใหม่ ส่วนโลโก้พรรคเริ่มต้นออกแบบกันวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 ความคิดเริ่มต้นคือการใช้ปอปาเป็นเมนหลัก เราช่วยกันออกแบบหลายแบบมาก เมื่อออกแบบไปเรื่อยๆ ผมเห็นว่าปอปาสามารถมองได้ใกล้เคียงกับเครื่องหมายถูก และในขณะเดียวกัน ปอปาก็เหมือนหัวลูกศรแต่เป็นหัวลูกศรพุ่งลง ผมเลยโยนโจทย์ไปใหม่ว่า ลองพัฒนาจากเครื่องหมายถูกและหัวลูกศร ช่วงแรกเราออกแบบกันอยู่นานมากก็ยังไม่ได้แบบที่ถูกใจ ย้ำอีกครั้งว่าเราไม่เคยคิดถึงพรรคก้าวไกลเลย ถ้าจะยกเครดิตให้เรื่องโลโก้ผมน่าจะยกให้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมากกว่า สำหรับแนวทางการทำพรรคการเมือง เราเองก็ไม่ได้คิดจะทำพรรคการเมืองแบบเดียวกับพรรคก้าวไกล สำหรับความคิดผมพรรคก้าวไกลทำพรรคการเมืองด้วยสมองด้วยความคิด พรรคก้าวไกลพยายามเป็นแรงเคลื่อนผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในภาพใหญ่ แต่สำหรับพรรคที่ผมตั้งใจทำขึ้นนั้น ผมเป็นชนชั้นรากหญ้าที่อยู่กับปัญหามาตั้งแต่เด็ก ผมเองคลุกคลีและสัมผัสกับปัญหามาเยอะ แนวทางการทำงานของผมจึงเป็นแนวทางการเมืองแบบแรงงานครับ เราเน้นการลงมือทำการแก้ปัญหาเล็กๆที่อยู่รอบตัวเราและประชาชน ผมเชื่อว่าเมื่อเราแก้ปัญหาเล็กๆไปเรื่อยๆสุดท้ายในภาพใหญ่มันจะทำให้สังคมและประเทศชาติดีขึ้น ผมขอยืนยันว่าพรรคของเรามี character ที่ชัดเจนแน่นอน และเป็น character ที่ไม่เลียนแบบใครและไม่มีใครเลียนแบบได้ เพราะมันเป็น character ของผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand